โปสเตอร์ใบนี้ก็ได้ มีคอนเซปต์ที่ว่าการกระจายใจ ก็คือการกระจายใจนั้นมันก็เป็นการให้ความรักอย่างหนึ่ง แล้วความรักนั้นมันจะ สามารถกระจายต่อให้ผู้คนที่เข้ามาร่วมชมคอนเสิร์ตได้ยังไง เราก็เลยออกแบบเป็นโปสเตอร์ที่มีรูปหัวใจดวงใหญ่ ยังเป็นสามารถเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจแบบดวงเล็กๆที่มันอยู่ในดวงใหญ่ เพื่อที่เอาดวงเล็กเนี่ยไปติดกับ คนที่มาชมคอนเสิร์ต หรือคนที่มาชมคอนเสิร์ตที่ถูกติดแล้วอ่ะเอาไปสามารถเอาไปติดกับคนอื่นได้อีกทีหนึ่งมันก็คือมันเป็นการกระจายใจอย่างหนึ่งแล้วก็มันเป็นการให้ความรักโดยที่ ไม่ต้องพูดแต่ใช้รูปแบบสัญลักษณ์ของหัวใจเนี่ย ใช้สื่อแทนความหมายแทน
คอนเสิร์ต Love is Here เนี่ยเป็นโครงการการกุศลสำหรับคนหูหนวก แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันของกลุ่มคนหลาย ๆ ฝ่าย ทาง Practical Studio เนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยการ ทำโปสเตอร์ ซึ่งเป็นโปสเตอร์ที่แตกต่างจากโปสเตอร์ทั่วไป เพราะว่ามัน สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาชม คอนเสิร์ตนี้ได้มากกว่าปกติ เพราะว่าเป็นการ โดยที่เราจะทำการลอกชิ้นส่วนรูป หัวใจเนี่ยไปแปะตามคนที่เข้ามาชมคอนเสิร์ต แล้วก็ ซึ่งในงานเนี่ย ไม่ว่าจะระหว่างคอนเสิร์ตหรือว่า จนคอนเสิร์ตจบไปแล้วเนี่ยตัวโปสเตอร์ของเราเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่ในการสื่อสารอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มันจะเป็นโปสเตอร์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าโปสเตอร์ทั่วไป